เป็นไรไอ้เหี้ยเอาพอดไปกับเขาบ่เดี๋ยวกูตามหลังไป ไอ้เหี้ยพอดรถกูไปไปเลยไปไปไอ้พอดรถหลังรถหลังพอดมึงเห็นโดนัลโดไหม พอดโดนัลโด ไอ้พอดยิงยิงยิงมันยิง
เฮ้ย
ยิงมันไอ้เหี้ยระเบิดไอ้ควายกูไปแล้ว ไอ้วัดหัวกูหลุดหัวกูหลุด มึงดูกูไอ้เหี้ย ไอ้วัดระเบิดเห็นแล้วไหมเนี่ยรถเนี่ย
ก็เหมือนท่านรถครับ
รถไม่ขี่ได้ด้วยวัด มันกูกำลังไปด้วยความเร็วไอ้เหี้ยวัด ระเบิดระเบิด ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยวัดระเบิดไอ้เหี้ย ขึ้นดิไอ้สัตว์ เอารถไม่ไป เอารถยกล้อ
ก็เหมือนท่านมันรอครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยก็เหมือนท่าเดิมมึงว่าครับไอ้เหี้ยเศรษฐกิจไทยก็เหมือนท่าเดิมมึงว่าครับมอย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  เอา นี่ไอ้เหี้ย
เรา ค่ะ
กูสาไปเออขึ้นมาเพื่อนี่คือรถเติมขึ้นมาเลย ขึ้นมาดี เออไป เราจะเล่นแบบคน3 ล้านไอคิวกัน
อืม
ไอ้เหี้ยข้างหลังมีรถไหมไม่น่าจะมีใครมารอยิงเราหรอกเนาะ
อืม
มีข้างหน้าไหมเดี๋ยวกูรอยิงเลย รถคันนี้มันยิงกระสุนได้ไม่จำกัดไอ้เหี้ยมึงเห็นข้างหน้าไหมเดี๋ยวกูรอยิงเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนัลโดไอ้เหี้ยบอส โดนัลโดไอ้เหี้ยมึงเห็นพี่โดไหมยิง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 
ทำไม ยายโรนลโด
ยิง ยิงเนี่ยกูรอยิงเลยไอ้เหี้ย ยิงไปดิมึงไปดิ มึงไปดิ
ข้างหลัง ข้างหลัง โอ้ hell no bro
โอเคปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยกูขี่ไอ้เหี้ยไม่มึงอย่าขี่ไม่ได้มึงไม่ได้เติมไงไปไปไปเอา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 รถเป็นเหี้ยอะไรเอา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 รถหลังรถหลัง
อ๋อโอเค ไหนวะ
รถหลัง รถหลังมึงดูข้างหลัง เอาไอ้เหี้ยกูตกเกิดแรงระเบิดจำนวนมากไอ้เหี้ยมึงดูดิ เหี้ยกูไปกับเบคอนดีกว่าฮอตกู
เฮ้ย
เอาวัดเป็นไรตกแบบตายเหรอ ข้างหน้ามันรถติดเหี้ยอะไรกันวะพอด ไม่ไปปรับกับ
เอ้า
อะไรพอด
ไม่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 
อ้าวไปเราไปรถเติมดีกว่าไอ้เหี้ย let's go ไอ้เหี้ยทูรถเติม ไปแล้วกูขึ้นมาเลยพอด เราจะผ่านไปด้วยกัน โดยที่เราจะไม่ตายสักแกะ ไอ้เหี้ยครูเอกไอ้สัส
เราเด้ เรา
เอามันไม่กูเสกแล้วอะอะไรวะเกมปัญญาอ่อนไอ้ควายไอ้เหี้ยพอดไปกับคันนี้ดีกว่าไอ้เหี้ย เดินกับรถมันสายเหี้ยพอดมึงทำเหี้ยเดี๋ยวกูยืนแล้ว เอาเอาเอา พอดมึงเห็นรถที่กำลังมาไหม อ๋อเพราะรถมันสาย ทำไมรถอยู่ดีไอ้ควายรถเติมดีกว่าไอ้ควายเอ้ยมึงขึ้นมาเลยพอดกูเอารถเติมเอง พอดขึ้นมาเลย ไปแล้วไปแล้วกูไปแล้วเออข้างหน้าข้างหน้ายิงก่อนยิงเคลียร์ทางดิ ยิงดิ เอายิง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  ไม่ไหวแล้ว เอารถติด โอ้ยเหี้ยพอดบวมมาเกินถ่วงรถกูไอ้สัส โอ้โอ้ รถกูเดี๋ยวเหี้ยอะไร มึงเสกรถดิ เดี๋ยวกูขี่
แค่เฟี้ยวฟ้าวก๋วยเตี๋ยวเรืองแสง
น้องมึงดูกู อะไรวะ เอา ไอ้เหี้ยพอดรถมามึงเห็นรถผีสิงไหมกูตามรถผีสิงแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย
รถผีสิง รถ
อ้าวหำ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 
เอาไอ้เหี้ยรถผีสิงโคตรเร็วอ่ะไอ้สัส
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตามรถตามรถโอ้รถแม่งว้า
นี่ไงกูยังอยู่นะอ้าว
ไอ้ควายกูจะเสกรถเติมแล้วรีบไปหามึงไอ้โง่ เอาไอ้พัดเป็นไรนี่ เคลียร์ทางเคลียร์ทาง ข้างหน้าก็ต้องเคลียร์ทางไอ้เหี้ยไม่เร็วเกินเร็วเกิน เอาไอ้เหี้ยกูตกตาย ไปกับโดนโดไอ้เหี้ยเอ้ยรถเติมไอ้เหี้ยรถเติมเรนโบว์ด้วยกูนั่งด้วยไอ้สัตว์ไปด้วยกัน let's go
เอ้ยไปด้วย
ไอ้ควายนั่งได้สองคนไอ้เหี้ยกูไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย รถเติมรถเติม กูไปกับเบคอนดีกว่า ไอ้ฟอสมึงกูดูกูไปกับเบคอนน่ะ เอาเบคอนเบรกทำเหี้ยอะไรอะฟอสมึงเห็นกูไหม เอ้ยกูเห็นมึง <laughs> มีคนวิ่งตามรถกู เหี้ยกูไอ้เหี้ยกูไปแล้วแหละพอสกูผ่านแน่นอน 100% เนี่ยโอ้เอารถตกโอ้
เฮ้ย รถเรนโบว์
ไหน ไอ้ไปด้วยกูไปด้วยเหี้ยขี่โคตรเร็วอะขี่โคตรเร็วอะ
แรง เหนือ
ขี่โคตรเร็วอะ ขี่โคตรเร็วอะไอ้เหี้ยรถอย่าง
เออสลาย
ไอ้เหี้ยกูวิ่งตามอยู่ไอ้สัตว์พอดมึงเห็นกูไหม
มานั่งได้แค่สามคนไม่ใช่
กูจะยืน ไปด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เอา ไม่เอา
ไอ้ควายกูจะขี่รถเติมวิ่งไปฆ่ามึงไอ้เหี้ย เจอกูแน่ไอ้สัตว์ กูจะวิ่งเข้าไปชนเลย
คนนี้เขาขี่โคตรดีอะไอ้เหี้ย
ยังไง
เอ็นเหมือนจะล้มไม่ใช่ไม่ล้ม
โหดไงเขาโหดไงไอ้เหี้ย
เออโคตรโหดอะ
กูไปกับรถผี
แล้วมัน
อะไร
มีจุดสิ้นสุดไหม
ไม่มีจุด save ไอ้เหี้ยเกมนี้ไม่มีจุด save
คือตายแล้วก็มาเกิดที่เดิม
เออมึงก็วนเวียนไปกูยังไม่รู้เลยจุดจบของเกมคือเหี้ยอะไรกูไม่เคยเล่นผ่าน ขนาดกูเล่นในเซิร์ฟวีอะกูยังไม่ผ่านเลยไอ้เหี้ย พอดไปถึงไหนแล้ว
เกปาเกลอู้สวยอู้อู้สวย
นั่นพลอยตายควายพอดกูกำลังตามมึงไปเฮียรถเติมกูอย่างเร็วอะไอ้สัตว์เอ้ย
กูยังไม่ตายโอ้ยอยู่ข้างล่าง
มึงอยู่ไหนวะไอ้เฮียกูกำลังไป กูติดรถเฮียอะไรอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยไอ้เฮียประเด็นอะ
กู
เป็นไรตกแล้วบ่
ระเบิด
ไอ้ควายเอารถกูตกราง
เอา มานี่เดี๋ยวพี่พาแบก
เฮียไปเราไปด้วยกัน
ว่าไง
ไปเฮียไอ้คู่ผู้หญิงออกรถกูรถเลยน้องไป
ไป
let's go เฮ้ยไอ้เฮียนี่มาจากไหน
เฮ้ยมีคนตายเนี่ยมีคนตาม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้รีบเลย
ไปดิ ตายเลย
ไอ้เฮียมิสเตอร์บีสไปแล้วข้างหน้าใครเฮียอะไร เฮ้ยเบรกดิเออไปงั้นแหละสวย
เอ๊ะ
มึงเห็นรถกูไหมรถซากรถกูที่จอดอยู่ตรงนู้นน่ะไอ้เหี้ย
เอา อะไร
รถเรนโบว์
เฮ้ยผมขอไปด้วยพี่ผมขอไปด้วย
กูไปด้วย กูไปด้วย
กลัว กลัวมันกลัวตกราง
เอาไอ้ควาย เห็นไหมรถระเบิดเลยฮ่า ไอ้พอดไอ้พอดรถตามหมดพอดขึ้นคันนี้ขึ้นคันนี้ บองจกจกจกทมุยทมุยทมุย รถไซส์ XL เลยด้วยนั่งไปไปด้วยกันเอา ไอ้มึงเห็นปืนใหญ่ข้างหน้าไหมไอ้สัตว์ไอ้นี่ถือปืนรอแล้ว
เหล่าคนอ้วนเด่นอ่ะ
ไปรถเติมดีกว่า
แมวรถสายฟรีดีกว่าเยอะ
กูไปแล้ว ตัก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  นี่เร็วเร็วเร็วสุดเลย บอกเลยใครจะไปไอ้วอดมึงดูตรงตูดมึงดิ วอดมึงดูรถกูฝั่งนู้นขวางทางไว้อยู่ไอ้เหี้ย
ไหน
เดี๋ยวมึงดูดิ
ไอเลว ไอเลวไอเกย์
ไอ้เหี้ยซื้อทีก็ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
เอ้ยเอ้าไอ้เนี่ยมันแย่งพี่กู
กูไปด้วยกูไปด้วยกูไปด้วย
นี่สนเลยสัตว์
กูไปด้วย มึงดูข้างหลังดิระวังระ เมื่อกี้มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้น มึงดูดิมึงดูรถคันนี้ดิรถคันนี้แม่งสั่นอะ
โคตรโหดร้าย ไอคนนี้มันโคตรโหดร้าย
เหี้ยโพสมึงเห็นรถ moonwalk ไหมเนี่ยกูนั่งรถ moonwalk อยู่ ว่ามึงมาดูตรงกูดิมึงมาดูตรงกูไอ้สัส กูรู้ ไอ้พอดตาย ไปพอด ไป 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 มึง ไอ้พอดรถถอยหลัง มึงดูตรงนู้นรถถอยหลัง เอา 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 อะไรวะ เมื่อกี้นี่อะไรวะ
เออ น้ำตาไหลเลย
รถ มึงจะไปนั่งทำไมวะคันเมื่อกี้
ไม่ได้นะ
แล้วถ้ามึงตกลงไปเลย เอาไอ้เหี้ยนี่เป็นเหี้ยอะไรอีก เอาไอ้เหี้ย
เฮ้ย เดี๋ยวมึงเจอรถกูเหี้ย เดี๋ยวมึงเจอรถกู
ไอ้ควาย กูขึ้นอยู่ เสกดิ ไอ้เหี้ยพอดเปลี่ยนรถไหมเนี่ย เหลือรถ moonwalk ไอ้เหี้ย เอารถออกมาจากราง มึงเอารถออกมา
เสกแล้วนี่เหี้ย มึง
ยิงมันดิ ยิงดิ มึงยิงรถให้มันระเบิด ยิงแม่ ยิง เอา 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 เหี้ยโยน เอา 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 ขี่ถอยหลังทำเหี้ยอะไร เอา
ไป ไปด้วย ไปด้วย
ไป ไปนำกัน รถไอ้เหี้ย กูอยากบอกเว้ย รถคันเนี้ยมันมีแบบโหมดที่แบบขี่เร็วแค่ไหนก็ไม่ตกรางด้วยนะเว้ย เดี๋ยวกูจะโชว์ให้ดูเนี่ย โหมดเนี่ยแหละ ได้ไงวะ โหมดขี่เร็วไม่ตกราง
เฮ้ย กู
รถแม่งซ้อนกันไหนเหี้ย เอา มันถอยหลังอีกแล้ว รถมันถอยหลัง ไอ้พัดมึงดู ไอ้เหี้ยพอรถ moonwalk มึงดูตรงกู
ไหน
มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันไปแล้ว
เนี่ย
ไม่รู้ กูกำลังถอยหลังไปหาคนอยู่
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
แอน โอ้ม เฮ้ย เฮ้ย พอด เอ้า เฮ้ย ไอ้เหี้ย ฮะ ไอ้เหี้ยบอส กูมาตกตรงไหนไม่รู้ มันมีที่เสกรถด้วย
ฮะ
กูมาตกตรงไหนไม่รู้ แต่มีที่เสกรถด้วย
ใช่เหรอ
เออ ที่ไหนวะเนี่ย ไหนกูลองขอลองเสกดิ อะไรวะ เสกไม่ได้ อะไร อันนี้บั๊กของเกมเหรอ หรืออะไรอะ
มึงรีเซ็ตหากูซะ
ไม่รู้ กูอยู่ตรงไหนไม่รู้
มึงมาหากูซะ
เออ กูกำลังไป วิ่งไปอะ แบบแม่งระเบิดแล้วกู
ยิงปืนยังไงอะ
<laughs> ยิงปืนยังไง แล้วก็ระเบิดเลย